ความเงียบสงัด การเคลื่อนไหว จังหวะการเคลื่อนไหวระหว่างลมหายใจเข้าออก ประสบการณ์แห่งความมั่นใจและแห้งสบายที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉลี่ยแล้ว ผู้หญิงทุกคนจะใช้ผ้าอนามัยถึง 15,000 ชิ้นตลอดทั้งชีวิต แต่ผ้าอนามัยแอนตี้แบคทีเรียที่สามารถซึมซับและระบายได้เป็นอย่างดี ช่วยให้คุณผู้หญิงมีความสุขกับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และปราศจากความกังวล ที่ JM Ocean Avenue เราเชื่อในเรื่องการนำพลังธรรมชาติกลับมา โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Angel Secret ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ล้อมรวมเส้นไอออนประจุลบชนิดพิเศษ เทคโนโลยีป้องกันความชื้น2ชั้น และโครงสร้างแบบพิเศษ ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ 3 ประการต่อผู้หญิง ผ้าอนามัยที่ถูกถักทอจากโพลิเมอร์ ที่มีประสิทธิภาพในการซึมซับสูง ทำให้ผิวหน้าแห้งในทันทีที่เกิดการซึม โดยการปกป้องยาวนานถึง 24 ชั่วโมง และความสะอาดอย่างล้ำลึก และยิ่งกว่านั้นยังได้รับการออกแบบให้ตรงกลางซึมซับมากเป็นพิเศษ จนไม่ซึมเปื้อนด้านข้าง ใช้วัสดุคุณภาพสูงก่อให้เกิดการระบายอากาศอย่างมีประสิทธิภาพ ริ้วที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิเศษของ JM Ocean Avenue จะปล่อยไอออนประจุลบออกมาถึง 5,800 หน่วยต่อ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร กำจัดกลิ่นและแบคทีเรีย สร้างความสมดุลให้แก่ค่า pH เพิ่มประสิทธิภาพในระบบการย่อยอาหารและการหมุนเวียนของเลือด ทำให้ประจำเดือนมาตรงเวลา ปรับความสมดุลของฮอร์โมน และลดการปวดประจำเดือน และที่มากกว่าคุณลักษณะอันโดดเด่น 3 ประการ ผ้าอนามัย Angel Secret ทุกชิ้น ได้รับการออกแบบมาให้มีถึง 7 ชั้น ซึ่งมอบความแห้งสบายไร้กังวล อันเป็นเอกลักษณ์ของสินค้าของเราให้แก่ผู้หญิง โครงสร้าง 7 ชั้นของ Angel Secret คือ ชั้นที่ 1 สำลีแบบพิเศษที่มั่นใจได้ว่าสามารถซึมซับผิวด้านหน้าให้แห้งสบายไร้กังวล ชั้นที่ 2 ริ้วไอออนประจุลบที่มีคุณสมบัติแอนตี้แบคทีเรีย แก้การอักเสบและขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ชั้นที่ 3 ช่องสำหรับกันน้ำซึมเปื้อน ผลิตจากสำลีคุณภาพสูง ชั้นที่ 4 ใยโพลิเมอร์ที่มีประสิทธิภาพในการดูดซึมอันดีเยี่ยม จะบรรจุอนุภาคโอบอุ้มความชื้น ซึ่งจะดูดซึมทันที ทำให้ผิวหน้าแห้งกระชับภายใน 8 วินาที ชั้นที่ 5 ช่องสำหรับกันซึมเปื้อนผลิตจากสำลีคุณภาพสูง ชั้นที่ 6 เยื่อบางๆจากแผ่นฟิล์มโพลีเอทิลีน ซึ่งกันน้ำได้และเอาความชื้นออกอย่างมีประสิทธิภาพ ชั้นที่ 7 แถบกาวแบบ food grade ที่ทำมาจากแถบริ้วพลาสติก รู้สึกสบาย สะอาด และงดงาม สิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะได้รับคือความงดงาม สดชื่น และชีวิตที่สวยงาม Angel Secret เพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดของผู้หญิง